กราบสวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้อง ที่เข้ามาชมคลิปนะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง อ้อยครับอ้อยที่ว่าเราจะย้ายเขาอะช่วงไหนถ้าหากมีการเพาะชำเราไม่ได้ลงเป็นท่อนในตอนแรกครับ เราจะไม่มองให้เห็นนะครับว่ามันเป็นยังไง นี่ครับผม อ้อยกอนี้คือ ผมย้ายมันมาตอนอายุเกิน2 เดือนนะครับ มันจะไม่แตกกอเลยครับถ้าเราย้ายช้าไปนะคือว่าอันนี้พูดถึงหมายถึงว่าถ้าเรามีการ เพาะชำก่อนนะครับคือเอาไปชำไว้ก่อนนะแล้วค่อยเอามาลงดิน แต่ถ้าลงปลูกเป็นท่อนเลยก็ไม่มีปัญหาอะไรครับอันนี้ครับคือตอนนั้นที่มันยังไม่เสร็จนะครับคือผมต้องมาชำไว้ก่อน แล้วก็ทำที่ไปเรื่อยๆกว่าจะได้ลงก็เลยเวลาไป ก็เกือบ3 เดือนนะครับเนี่ย มันยังไม่แตกหน่อแตกอะไรเลยครับ ดูครับ เอาเดี๋ยวผมมาให้ดูที่ว่ามันปลูกไล่ๆกันนะอันนั้นผมลงเป็นท่อนไว้นะครับเพราะว่าตอนนั้นผมที่มันไม่พอก็เลยว่าทำยังไงก็เลยต้อง มาชำไว้ก่อน นี่ครับผม เดี๋ยวมาดู ไอ้ตรงที่ ผม ปลูกเลยนะครับเป็นท่อนนึกว่า ไม่ได้ชำเลยนะครับคือเอามาลงเลยครับผม ที่เอามาลงเลยนะครับนี่ ครับผม ต่างกันมากเลยครับ <laughs> แต่ตรงนั้นผมไปลงช้าไงครับมันเลยไม่แตกมันเลยเป็น รีบๆอะไรก็ไม่รู้มันไม่แตกมันไม่แตกกอแตกอะไรเลยแต่ตรงนี้เราปลูกเป็นท่อนเราไม่ได้ชำหมอนนะคือ มาลงเป็นท่อนเลย มันก็ได้ที่อย่างที่เห็นนะครับ ไอ้ผลสรุปผมก็คือถ้าเราย้ายช้าไปเนี่ยเกิน2 เดือนไปแล้วเนี่ยมันจะ ทำให้ อ้อยชะงักงันแล้วก็ไม่แตก อาจจะแตกครับอีกหน่อยแต่ว่ามันตอนนี้มันช้าครับมันเสียเวลา สมมติเราไปชำอะไรไว้ก่อนเนี่ยครับ เราก็ไม่ควรปล่อยให้มันเกิน2 เดือนครับแล้วก็ ถ้าเกินไปแล้วอ่ะมันจะไม่แตกกอ ส่วนใหญ่แล้วแถวเนี้ยผมปลูกเป็นท่อนไว้ก่อนนี่ครับ นี่ครับ ต่างกับฝั่งนู้นครับทางนี้ผม คือมันไม่มีเวลาครับต้องทำที่ไว้ก่อน ก็เลยต้องชำเอาไว้ ต่างกันลิบลับเลยครับ นี่ครับ ฝั่งนี้คือเอามา มันเกิน2 เดือนแล้วครับนี่ครับ แล้วมันเพิ่งจะได้ที่มันเสร็จก็เพิ่งจะย้าย มันไม่โตมันไม่ขยายมันไม่แตกกอเลยครับนี่ครับ เป็นแห้งๆไม่ใช่ไม่รู้แต่ว่าอาจจะแตกอะ แต่มันก็คงอันนี้ผมมาซ่อมไว้ทีหลังครับนี่ ว่ามันตายผมก็เลยมาซ่อมไว้ก็ยังขึ้นดีกว่า ซ่อมอันนี้ไม่ได้ทำเข้ามาเป็นท่อนๆแล้วก็ เอามาลงเลยมันก็ยังแตกดีกว่า แต่ต่างกับพวกนี้ครับคือมันเลยเวลามันไปแล้วมันไม่แตกครับ อันนี้นี่ครับไม่แตกกอเลยครับ ก็คือข้อสรุปก็คืออย่าให้มันเกิน การย้ายอย่าให้มันเกิน2 เดือน ถ้าเราชำไว้นะถ้าเกิน2 เดือนแล้วมันไม่แตกกอครับผม คลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับเพราะว่า ผมก็ไม่รู้จะคุยอะไรต่อเดี๋ยวหาข้อมูลใหม่ๆให้เพื่อนๆได้เอาไป อาจจะมีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็เอาไปใช้ แล้วตรงนี้ผมมาให้ดูอ้อยเขียวไต้หวันของผมอีกนิดนึง อ้อยเขียวไต้หวัน นี่ครับอ้อยเขียวไต้หวันก้อนนี้ดีกว่า อัปเดต ความงอกเงยของมัน ผมเป็นอ้อยที่ผมชอบมากๆเลยครับเขียวไต้หวัน คิดว่าจะขยายให้มันได้3 ไร่ครับนี่ ไปเช่าที่ไว้อีกที่หนึ่งแล้วแต่ว่ายังไม่มีอ้อยก็ตัดสินใจอยู่ว่าจะลงอ้อยระหว่าง ก็คงจะอย่างละครึ่งอย่างเป็น3,000นะครับหลักๆเลยก็คือเขียวไต้หวัน เขียวไต้หวันขาวไต้หวัน แล้วก็สุพรรณบุรี1แล้วก็กวก60นะครับ เหลืองเกษตรศาสตร์60ก็อีก1,000ที่ว่าผมจะขยาย แล้วให้ดูพวกนี้นี่ปลูกอันนี้ครับอย่างนึงก็ อย่าทำนะครับคืออันนี้ผมทดลองดูเฉยๆก็คือ ผมปลูกเพาะอ้อยไว้ แล้วผมก็เอาไอ้นะครับไอ้บวบไอ้ฟักแฟงนะครับ เอามาแจมด้วย มันก็เลยเป็นงี้ครับไม่ดีครับอย่าไปทำผมก็คือว่าปลูกไปแล้วก็ทำไงก็เลยต้องรอให้มันออกลูกก่อนแล้วค่อยๆนั่นก็คือเป็นบทเรียนไว้ครับว่าอย่าทำอีก ปลูกแล้วก็เอา ฟักเอาอะไรมาปลูกเสริมนะครับมันไม่ดีแล้วฟักก็ไม่ค่อยงามด้วยครับมันโดนแดดไม่เต็มที่มั้ง ครับผม อันนี้ ดู ปาริชาติ อ้อยปาริชาติของเรา อยู่นี่มีอยู่6 กอครับ เล็กหน่อยครับถ้าใครอยากได้พันธุ์ก็ติดต่อมานะครับแต่ตอนนี้ยังเล็กอยู่ครับอีกสัก2 เดือนนะครับเนี่ย ก็ได้ตัดแบ่งได้ นะผม แล้วก็มาดู นางนวล อ้อยนางนวลของเรามีอยู่20 กอครับเนี่ย อันนี้อ้อยนางนวล อ้อยนางนวล แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ